ผู้ใดผู้ใดเป็นโค้ชเรอัลมาดริด ผู้ใดเป็นโค้ชเรอัลมาดริด ผู้ใด ผู้ใด ผู้ใดเป็นโค้ชเรอัลมาดริด ผู้ใดเป็นโค้ชเรอัลมาดริด ผู้ใด ผู้ใดต่อเท่าไหร่บ่ได้บ่ได้บอลบ่ได้ บ่ได้บ่ได้ ผู้ใดต่อได้ไงเข้าใจไหม ลิเวอร์พูลต่อได้ไง เออ ไปเลยเบิ่งได้ไหม เข้าใจไหม แม่นบ่ล่ะ บักลามอดลงบ่ ลามอดมึงเล่นบ่ มึงเล่นบ่ที่กูได้มึงมา มึงเล่นบ่ มึงเล่นบ่ เล่นบ่เล่นเลยเล่นเลยแมตช์สุดท้ายแล้วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกูให้เล่นแต่ว่าสู้เอาทุนราคา สู้ไล่ทุนซะก่อน เอากำไรมาเล่นที่กูบอก ได้เล่นเล่นเลยนะ แมตช์สุดท้ายแล้วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก <coughs> เดี๋ยวเจ้าอยู่ว่าเขากระจอกกันนะนักฟุตบอล เห็นปะ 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 มึงต่อไหนมึงล่ามอด ต่อไหนกูมีทุนอยู่นี่ เหรียญสิบบาท สิบรถคันล้อหนึ่งสิบรถรถสิบล้อ ที่กูเรียนมือนั่นกับมึงน่ะเออ ต่อไหน ต่อลูกแล้วนะคุย ต่อลูกแล้วนะ มึงเป็นบ้าวะ เฮ้เว้ย ต่อลูกแล้วนะ ต่อหนึ่งลูก หนึ่งลูกกูให้เสมอไป มึงต่อสมกูลูกหนึ่งนะต่อลิเวอร์พูลลูกหนึ่งนะ เสมอนะราคา บอกแก้วบอกแก้วสมุข่อยเลยกันเอง แล้วให้นี่เนี่ย หักเปอร์เซ็นต์ออกไปจากคนเล่นแบบนี้ ตั้งกองทุนขึ้นมาให้เด็กน้อย ทั่วโลก บ่ได้ครับอย่ามามั่วครับ กูเอา ตัวตัวทุนนะตัวทุนที่กูได้เหรียญเหรียญสิบบาท รถสิบล้อสามคันมือนั่น กูเล่นลิเวอร์พูลตัวเดียว กูบ่เกี่ยวกับไผ เข้าใจไหม ต่อกูลูกหนึ่งราคาเสมอ เข้าใจไหม แล้วเขาค่อยหักออกไปบ่เกี่ยวกูสิส่งแล้วแค่นี้บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวกับไผครับผู้ใดอยากเล่นก็เล่นเลยเข้าใจไหมสมมุติข่อยเล่นนี่แล้ว บ่เกี่ยวครับ ข่อยมีวิธีแก้ก็แล้วกันล่ะ เตะใส่แล้วแต่ว่าสนใจหรอกต่อลูกหนึ่งได้แล้วหมด ห้ามมั่วนะ